ครับ มาลีได้ก่อนตอนนี้ก็มีโอกาสชนะสูงเลยนะครับดูว่ายังไงครับ
เดี๋ยวนะจ๊ะสุดหล่อสุดหล่อไม่ต้องเกร็งโอเค
ได้หรือเปล่าครับ ยังไม่ได้ครับ
จะเห็นว่าโค้ชพัชรีพิชัยแพทย์ก็พยายามกระตุ้น อีกคนให้เต็มที่นะคะ
ออกไปยัง golden score แล้วนะครับ เหมือนใบเหลือง โดนคนละหนึ่งใบเหลือง
เล็บขบนะคะ เราดูแลไม่ให้มันเป็นแผล อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูไม่เก่งลูกหนูไม่เก่ง
เลยค่ะ
มันไม่ได้เก่งครับแต่มันเส้นมันตึง
อ่ะอย่างเงี้ยได้ไหม
ได้ครับ
ฮะ เล็บขบนะ หนู หนูดูแลไม่ให้มันเป็นแผล แล้วก็กั้นสำลีต่อเนื่อง แล้วเล็บมันจะยาวออกมาได้
เจนไปเหลืองไปคนละใบนะคะคนละ
กั้นแบบนี้เหรอ
โยค่ะ
ใช่ค่ะ ถ้าหนูกั้นอย่างเงี้ยหนูหายจริงๆ
จะเหวี่ยงไม่ได้ครับ
คนอื่นเป็นหนักกว่าหนูหายนะ แต่อยู่ที่ว่าจะเลิกงัดแงะไหม ดูแลดีไหม
ตีอยู่ครับ
จะได้คะแนนจาก
เพราะพี่เอื้อมอ่ะเอาเล็บออกได้ให้หนูแค่นั้นเนาะแต่วิธีการดูแลหรือกั้นสำลีทีนี้มันอยู่ที่หนูละแล้วเนาะ
เทคนิคไหนก็ได้ ได้ เลยค่ะ
แล้วหนูก็คอยส่งมาให้พี่เอื้อมดู แต่หนูห้ามปล่อยให้ข้างเล็บมันแห้งแบบอย่างนี้ ถ้าหนูปล่อยให้ข้างเล็บแห้ง
เป็นการใช้ขา
แบบนี้ เล็บมันจะไม่สามารถยาวออกมาได้ เพราะมันจะมาติดไอ้พวกเนื้อแข็งหนังแข็ง
ผ่านไปแล้วครับสองนาทีครับ
อย่าให้ถึงกับสามสิบนาทีเหมือนกีฬาแห่งชาติเลย
กีฬาเขาไม่เหนื่อยนะ
เหนื่อยอะแต่ว่าโอ้โหต่างคนต่างสู้นะนี่ก็ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะ
หนูตัดซะแหลม
ใช้เวลาในช่วง Golden Score นานแค่ไหนค่ะ ตอนนี้นำเทคนิคกันมาทุกรูปแบบนะคะ
นิดนึงนะคะลูก
มิโอเอดะของไทยมุมขาวค่ะ ยังไงฉันก็รู้เหลือเกินค่ะคุณโกวิน
รู้เรื่อง ไม่อยากให้รอสู้กันถึงครึ่งชั่วโมง
อืม
เหนื่อยแทน
น่าจะใหญ่มากเลย
โอ้โหเล่นมาแล้วก่อนหน้านี้สองรอบนะครับ
ยังนะ
อินโดนีเซียก็เล่นมาพอๆกันนะครับ
ยังนะ
เหนื่อยเท่าๆกันครับ
ทนนะโอเค
อยู่ที่ว่าเจอคู่ต่อสู้แบบไหน
อ่ะเดี๋ยวเริ่มหนึ่งสองสามนะ
เราชนะฟิลิปปินส์กับเมียนมามานะคะส่วนอินโดนีเซียชนะเวียดนามเจ้าภาพกับมาเลเซียมาได้
หนึ่ง
ขอให้แต้มแรกเป็นของเราค่ะ
สอง โห โคนหนูแข็งมาก อื
เสียงเชียร์นะครับพยายามเข้ามา
ด โอ้ย เฮ้ย
ฝั่งขวานี่ของอินโดนีเซียครับ
จะใช้เทคนิคการทุ่มการล็อกกะเวลา
เสียว ลูกเอ้ย
การรัดคอหรือว่าการหักแขนได้หมดนะคะ
หื ม
โอ้หิมะตกมาที่บ้าน
ใหญ่มาก เดี๋ยว ปิดไปก่อน
ฟังเลย
เย็นมั้ย
กรรมการเตือนให้ออกอาวุธอ่ะ
เพราะว่าไม่เคยถอดโคน
ฮะ
ปกติ
หนูไม่เคยถอดโคน
ใช่
เวลาถอดหนูว่าถอดหมดอยู่แล้ว ตัดสิ
ออกก็ไม่หนักสุดท้าย
ไม่เวลาตัด ไม่เคยตัดถึงโคน
อือฮึ อ่า อย่างนี้เนาะ ตัดถึงโคนแล้ว แล้วก็เลี้ยงแบบที่พี่เอื้อมบอกนะคะ สำลีต้องกั้น สำลีช่วยได้เยอะนะ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นเนื้อแห้งเนื้อแข็งก็คือ คอยแช่น้ำอุ่น
คุณพัชรีตะโกนเต็มที่
แต่ไม่ใช่ว่าไม่เลิกงัดแงะไอ้
โดนอีกใบ
ไอ้ไม่เลิกงัดแงะนี่แหละมันจะไม่หาย
โดนสองคิโลแล้วนะคะ ถ้าโดนสามนี่ปรับแพ้เลยเป็นทางสุโคมุกิค่ะ เรียบร้อยค่ะคุณผู้ชม แต้มแรกยังอยู่ที่ไทยอ่ะ
โอ้หาพี่ป้อง
นี่เรามาจากไหนอ่ะ
อะไร
หนูมาจากไหนอะลูก
สมุทรปราการนะ
โอ้ลูกค้าพี่เอื้อม ตรงนี้ลูกค้าพี่เอื้อมสมุทรปราการเยอะมาก
สวยค่ะตอนนี้ไทยขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ค่ะต้องเล่นกันหกคนนะคะ ชนะสี่ในหกถ้าเสมอสามต่อสามต้องตัดสินคู่ที่เจ็ดกัน
นี่ครับจังหวะ โป้งของเราครับ
สวัสดีค่ะ อ่ะ
ว่าจะเข้ามาเร็ว
เร็วๆเลยอ่ะต่อเนื่องกันไปเลยอ่ะ
ไม่ได้มานาน
เนี่ย ไอ้อย่างเงี้ยต้องเอาออก
ไม่ได้มานาน
อืม
ไอเสือของเรานะคะชาวสตูลช่วยกันเชียร์
เสร็จแล้ว
ครับผม
เวยปูยังอ่ะ
เกินเก้าสิบกิโลกรัมครับ